จังหวัดยะลาอำเภอ อยู่อำเภอรามันเรียนเรียนอยู่โรงเรียนอะไร เอ่อเปาะมีโรงเรียนเปาะด้วยเหรอ เอาใหม่ขอชื่อโรงเรียนชัดๆชื่อโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านอีป๊อก
โรงเรียนบ้านอะไรก็ช่างมันเถอะเอารับไป อยากรู้แค่นี้แหละ
แค่ถามนิดเดียวก็ได้รางวัลแล้ว
อ่ะ มาจากจังหวัด
ใช่ ดูบรรยากาศวันเด็กวันนี้ครับ เบียดเขาไม่ได้
จังหวัดยะลา
ใช่ไหม
จังหวัดยะลา
มาจากจังหวัดอะไรคะ
มีอายุกี่ปี ตายพอดี
บอกก่อนมาจากจังหวัดยะ
อ่าจังหวัดยะลาเมื่อกี้ถามไปแล้วว่าตรงนี้อ่าเขาเรียกว่าอะไร
มาจากจังหวัดอะไร
อ่ะคราวนี้ถามเลย เนี่ย ซุ้มที่ยืนอยู่เนี่ยนอกจากทิพยประกันภัยแล้วมีอะไรอีก ให้หันหลังกลับไปดูมีอะไรอีกนอกจากทิพยประกันภัย มีอะไรอีก
อร่อยไหม
มีอะไรอีก
สนุกไหมลูก
มีอะไรอีก
ได้รับรางวัลนี้ด้วยใช่ไหม
มีอะไรแบบเพื่อน อ่านออกไหม อ่านออกไหม
รางวัลนี้คืออะไร
อนุอ่านออกไหม อ่านตอบดังๆ
ลูกไก่
น้ำดื่มสิง
นายกชื่ออะไรคะ
กินแล้วเป็นสิงโตไหม เป็นไหม กินแล้วกลายร่างเป็นสิงโตไหม
พลเอก
ไม่นะครับเอารับไปเอาคนสุดท้ายรอบนี้
มามากินนะ
มาจากจังหวัดอะไร